อันนี้มาช่วยไว้นะครับ สี่ตัวเนี่ยเอามาให้ดู
สี่ตัว ตอนนี้เป็นก็จะเป็นดำโกนจานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ เป็น blue point นี่ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เป็นกาฟิล blue point ก็จะมี2ตัวไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ทั้งหมด4ตัวนะคะที่ช่วยไว้ เป็นแมวไทยโบราณหมดเลยอ่ะ ทีนี้ก็โบราณเหมือนกันเนี่ย เกาะอยู่เนี่ย
คืออันนี้คือมีคนเขาเอามาทิ้ง
ใช่
แล้วก็น้องแบบอยู่ในกล่องกระดาษ โอ้ปีนกันใหญ่แล้วปีนกันใหญ่แล้ว
ตัวนี้น่ารักสีดำอ่ะ
ตาเอ๋
ดำแบบดำปีดำสนิท
อ้าวสำรวจใหญ่แล้วสำรวจใหญ่แล้ว
กับปูสกระด้งนี่แหละ
ไปลุกไป ไปลงกล่องลงกอง
โอเคบ๊ายบายไอ้นี่ตัวแสบ มาดูน้องนี่มารับน้อง
ไปไปไป เขาขู่
ใครขู่ ลูกเขยเหรอ <laughs>
น้องลูกน้องน้องน้อง
แต่มันโตไวมากเลย3 เดือน งง
เนี่ย
ไม่ขู่น้องนะน้องไม่อยู่ด้วย
ไม่ขู่น้องไม่ขู่น้องไม่ขู่น้องลูก
กลัวกลัวไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น ไม่ขู่น้องนะ
ไม่ขู่น้อง